โอเคตอนนี้ แม่บีกำลังจะออกไปรับน้องบีมนะคะบีมเลิกเรียนแล้ววันนี้บีมเลิกเรียนเร็วนะคะวันนี้ฝนตกด้วยฝนนี้เขาชอบตกตอนเวลานักเรียนเลิกเรียนนะ ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ ขอนี่แม่บีเตรียมตัวไปรับน้องบีมส่วนวันนี้บีมเขามีเรียนกีตาร์ด้วยนะคะนี่แม่บีก็เอากีตาร์ไปด้วย เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะโหฝนตกหนักมาก เดี๋ยวหาก่อนบีมอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อเจอแล้วเริ่มเจอแล้วครับเราเห็นแล้ว นี่เองสวัสดีครับเจอแล้ว
ถ่ายคลิปทำไม
หาคุณไม่เจอไงเลยถ่ายดูไป ฝนตกหนักมากเลยอะบีม
แปลกๆนะถ่ายคลิปแบบปกติไม่ถ่าย
อ่ะ ถ่ายคลิปว่ามารับบีมไงที่โรงเรียนไง
แล้วทุกวันทำไมเพิ่งมาถ่ายวันนี้
อ้าววันนี้ฝนตกไงก็เลยถ่ายให้ดูบรรยากาศฝนตกที่โรงเรียน
แปลกๆนะแปลก
แปลกอะไรอ่ะ
ๆมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่มีอะไรหรอกถ่ายให้ดูฝนตกหนัก ดูดิดูดิ โอ้ตกแรงเลยอะนี่ครับตอนนี้เราขึ้นรถแล้วโหแม่อยากจะบอกว่า รถของเราเปียกชุ่มไปด้วยฝนเลยครับ ว้า นี่ครับแม่เอาถุงซื้อถุงมา ใส่ลาบูบูให้น้องบีมนี่ บีมเขาเอาลาบูบูไปห้อย กระเป๋ากีตาร์ครับเขาอยากได้ตอนนี้เรามาถึงเซเว่นปั๊มปตท.แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันขนมปังเดี๋ยวแม่ลงไปรับบีมเพราะว่าฝนตกหนักมากดูสิ ได้ขนมยังไหนดูซิได้อะไรมั้ง นี่ครับตอนนี้ของเด็กของเราก็โอ้โหขนมคุณเต็มมือเลยนี่คุณกินกี่วันเนี่ยขนมเนี่ย อะ
อยากซื้อสักเอาไว้กิน1 ปี
อ๋อ ซื้อไว้เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ได้มีขนมติดบ้าน นี่แล้วก็ขนมปังที่เขาจะไปกินที่โรงเรียน อ๋อ ขนมเยอะแยะเลยครับ นี่ตอนนี้ให้
ห้องน้องบีมเริ่มหมดแล้วนะ
เหรอ
ห้องฟ้า
บีมก็ไปเลือก ตอนนี้ให้บีมเขาซื้อขนมบีมเอาตะกร้ามาใส่ไปลูก นี่ครับตอนนี้เด็กได้ตะกร้าปิกนิกแล้วครับเขาจะช็อปให้เต็มตะกร้าเลยสงสัย <laughs> ไปแม่ก็ซื้อของกินของแม่ด้วย ของบีมด้วยเลือกซื้ออะไรครับแชมพูอาบน้ำสบู่อาบน้ำ ตอนนี้เขาก็ได้ครีมอาบน้ำแล้วครับ สถานีต่อไปเขาจะไปซื้ออะไร ซื้ออะไรครับ
ดู
ดูก่อน ซื้ออะไรครับคอลลาเจนใส่น้ำ แม่เอาแล้วสตรอเบอรี่ซื้อเอาสตรอเบอรี่ให้แม่อันหนึ่ง แม่เอาไปกินมั้ง นั่นแหละสตรอเบอรี่ น้องบีมกินรสอะไรอ่ะ เพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายครับ องุ่นเหรอ
มันจะได้อะไรบ้าง ซื้อขนม เอ้ยซื้อซีเรียลกินตอนเช้าไหม
ก็แล้วแต่ถ้าบีมอยากกินก็ซื้อไป
เอาซีเรียลอะไร
เปลี่ยนบ้างใช่ไหมจะกินข้าวเปลี่ยนเป็นกินซีเรียลมั้งเหรอ ได้เลือกเอา ซีเรียลไปใส่นมแล้วนมคุณ มีแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อ
ไหนโอเคนมรสจืดใช่ไหม โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปคิดเงินแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนนะครับก่อนจะพาบีมไปเรียนกีตาร์
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
มันก็มาจากดินเนี่ย
เป็นไงครับ ฝนตกแล้วไปรับบีมนี่ความรู้สึกเป็นไงครับลำบากไหม
โอ้โหรถ ลำบากรถติดมากแล้วก็รถติดไม่เท่าไหร่แต่ตอนขึ้นรถลงรถอ่ะเปียก
มันตกแรงเนี่ยเพิ่งจะซาเนี่ย
ใช่เวลาเปิดประตูแล้วแบบ เอาลมจะเข้ารถเนี่ยลำบาก
นี่บีมกลับมาแล้วเดี๋ยว6 โมงใช่ไหมต้องไปเรียนกีตาร์อีก
ใช่ครับ
นี่ก็
เมื่อกี้แวะซื้อของกินที่เซเว่นมา
ตอนนี้ก็พักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวใกล้ๆจะ6 โมงเดี๋ยวต้องออกไปเรียนกีตาร์อีกนะครับ
ค่อยออก
กินข้าวก่อนไหม
เขาเอา
ยังไม่หิวใช่ป่ะ
กิน นี่ดูขนม
อุ้ย ซื้อมาเยอะแท้ล่ะ
ไม่ได้กินวันนี้วันเดียวเสาร์อาทิตย์ไง
ไหนซื้ออะไรมาบ้างครับ
นี่ครับ อะไรเอ่ย
สาหร่าย
สาหร่ายอะไรครับนี่
สาหร่ายแผ่นน่ะ
สาหร่าย
เท่าเก่น้อย
คอลลาเจน
อีกแล้วหมดอย่างที่บ้านเนี่ย
หมดแล้วอันนี้ของแม่อันนี้ของบีม
หมดแล้ว คอลลาเจน
อันนี้ครับ
บานาน่า
บานาน่า
อ๋อ อันนี้เป็น
อร่อย
เหมือนขนมปัง
รสกล้วยอ่ะ
รสกล้วยหอมอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยเลยแป่ง
ใช่ อันนี้ครับ
เลือแป้งแดง
อันนี้อีกแล้วบีมชอบกินใช่ป่ะ
บีมกินประจำเวลาไปเรียนพิเศษอ่ะ
อะไรครับ
แล้วก็
หมักฝรั่ง
อะไรครับเนี่ย
หมักฝรั่งดึงชีส
เฮ้ยตอนนั้นคุณขอแม่คุณกินมาอันเนี้ย
ใช่แล้วเขาก็ติดใจซื้อมาไว้เคี้ยว
อะไรครับ
<laughs> นม
โอ้โหกินจริงมาเนี่ยนมอ่ะ
กินเขาซื้อกับ
กินกับซีเรียล
ซีเรียลมา
อ๋อกินนะ
อันนี้เขากินตอนเช้าอ่ะ
นะ
น้องมิมซื้อให้
เวลาตอนเช้าปกติแม่จะทำข้าวไข่ดาวบางทีก็ไข่ขยี้มาให้เขาทีเนี้ยเขาเบื่อเขาก็จะกินอันนี้บ้างสลับกัน
โอเคได้ อะไรครับเนี่ย
คาราโมโต้
คารามูโจนี่ซื้อมาให้ใคร
ลามูโจ
ซื้อให้ป้ากับน้องมิม
ซื้อให้ป๋าเสร็จสักพักหนึ่งหาผ่านไปไม่กี่วันหรอกป๋าไปหาไม่เจอแล้วเอาไปกินหมดป๋าไม่ได้กินหรอกและนี่ก็คือของทั้งหมดที่คุณซื้อมาครับ
ใช่ครับกินเลยครับกิน
นี่ กินอะไรอ่ะ
นี่อ่ะกินก่อนไปเรียน
อ๋อ บีมจะกินใช่ไหมอ่ะกิน เป็นไงครับขนมปังอันนี้
หอมนะ
นะช็อกโกแลตเหรอ
แม่ลองชิมหน่อยหนึ่งอร่อยดี
รสช็อกโกแลตชิพ
เราไม่ต้องจิ้มต้องราดอะไรเลยเหรอ
ใช่ ไม่ต้อง
เหรอ
รสชาติแบบกินได้เลยแต่ก่อนแม่เคยซื้อที่เป็นลูกเกดอ่ะ
แล้ว มีไส้ ช็อกโกแลตไหม
มีช็อกโกแลตชิ้นไง
ไหนขอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งกินนะครับหยิบออกมาหน่อยมันเป็นไงเอ้า
เนี่ยหอม
บีหยิบให้เขาดิหยิบดีๆดิมันขาด
ดึงมาเลยทั้งแผ่น
ไหน
เห็นไหม
ไหนไหนขอดูก่อน
จะมีช็อกโกแลตอยู่ข้างบน
อ๋อมันเขาฝังช็อกโกแลตไว้เฮ้ยขนมปังเขาแบบดูนิ่มๆดีนะ
ใช่ หอมนะ ถ้าเป็นลูกเกดก็จะมีลูกเกดแม่ชอบกินไส้ลูกเกด
อืม
ลองกินไหม
ไหนถ้าป้าชิม อร่อยเหมือนคือขนมปังมีรสชาติช็อกโกแลตเลยอะหวานหอม
ก็คือกินได้เลย
สุดยอด
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
โอ้ไม่แปลกใจเลยทำไมบีมชอบกิน อร่อยนี่เองใช่ไหม เข้มข้นเข้มข้น
เห็นแล้วอยากกินขนมปังมากเลย
เออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
กิน
กินเนาะ
เก็บทำไม
โอ้แล้วไม่ซื้อมาเพื่อบาสอันหนึ่ง
อ้าวแบ่งกันคนละครึ่ง
เออไม่เอาค่อยกินวันอื่นวันนี้ยังไม่อยากกิน โอ้เหมือนกล้วยหอมเลย
ใช่รูปทรงแบบ
ตอนนี้กี่บาทแล้วครับชิ้นละกี่บาทตอนนี้
จำไม่ได้อ่ะ
ไม่ถึง10 บาทหรอมั้ง
ดูในบิน
น่าจะ10 บาท ดูดีกล้วยหอมนี่
แล้วก็มีไส้กล้วยหอม
เดี๋ยวมีให้ดูไส้
ป๋ารู้ได้ไงอะ
ป้าเคยกินหอมอร่อย
นี่ไง ใช่
เลือกเป็นเขาทำแต่ขนมปังหรอ
อร่อยอ่ะทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ชอบ
ลองท้องก่อนลองท้องกันก่อน
ไปลองชิมอร่อยนะ
อร่อยจริงกล้วยหอมอ่ะ
เขาบินกินกล้วยหอม
อร่อยจริง น่าไปกินกับไอติมเนอะ
อ๋อ
เหมือนช็อกโกแลตซันเดย์ที่ใส่กล้วยอ่ะ
ความจริงต้องเจอ
ไปได้เวลาไปเรียนกีตาร์แล้วครับ
ใช่ครับ พกเสบียงไปด้วยครับ
เดี๋ยวกลับมา เล่นกีตาร์ให้ฟังแล้วนะ
เดินดีๆระวังลื่น
โอ้ฝนตกชุ่มช่ำเลยครับ
ใช่
เดินดีๆระวังลื่น
ระวังลื่นนะ
ลื่นไปนี่จะกลายเป็นอะไรวะหล่อลื่น
มันหล่อลื่น
ตอนนี้แม่บีส่งน้องบีมเข้าไปเรียนในฮัทมิวสิกแล้วแม่บีมารับอีกทีตอนบีมเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนนี้แม่บีก็มาถึงฮัทมิวสิกแล้วนะครับมารอรับน้องบีมกลับ บ้าน มาครับมาครับเด็ก ออกมาเลย สวัสดีค่ะ เอากระเป๋าไว้ข้างหลัง เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้
สนุก
สนุกไหม
คือให้สุดโซโล่
ลา
ใหม่
โอเค
งงมาก
<laughs>
กดอะไรแบบ นิ้วพันไปหมด
เดี๋ยวก็เก่ง โอเคเดี๋ยวเอากีตาร์เก็บหลังรถก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ เรียนเสร็จแล้วครับเรียนดนตรีเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วครับ
กลับมาแล้วครับ แล้วคุณไม่ช่วยแม่ถือของเลยเหรอ
แม่บอกให้เขาไปก่อน
โอ้กลับมาแล้วครับนักดนตรีครับ เนี่ยกระเป๋าใส่กีตาร์ อ้าวสะพายได้ข้างเดียวเหรอ
ใส่สะพายได้สองข้าง
ไหน
ถ้าบีมเขาสะพายสองข้าง
คุณมาสะพายจำลองให้ดูหน่อยอ้าวสะพายยังไง นี่ซื้ออย่างดีเลยนะ1,000 กว่าบาท
มีแบบดีกว่านี้อีกนะ แต่นี่ก็ดีแล้ว
น่าเดิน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 
ตัวกระทิตนึง
หันหลังหันหลาง นี่
แบบยังใหญ่อ่ะ
โหเป็นไงหนักไหมหนักไหม
ไม่
ไม่หนักเหรอ
เหมือนสะพายกระเป๋านักเรียนเลย
อ๋อแสดงกระเป๋านักเรียนหนักกว่าเหรอ
พอกันอะพอต้องเรียนกันหนัก
โอ้ทำอะไรครับเนี่ย
ซ้อมกีตาร์ครับ
เนี่ย
ป๋าซื้อให้ใหม่ ที่ห้อย คอ ยืนเล่นได้ ตู้แอมก็อยู่ตรงนี้ครับ เขากลับมาซ้อมทุกวันครับ
นี่ต้องแกะออก แปะตรง
บีมดีดเดี๋ยวแม่ค่อยๆเร่งเสียง โหเอฟเฟกต์ด้วยมีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นไง เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนบีมจะเล่นเป็นเพลงได้
ถ้าอุดสายอย่างเดียวก็ แต่ถ้าอุดสายแบบสลับก็ แต่ถ้าไม่อุดสายก็
ครูบีมชื่ออะไรครับ
ครูเบิร์ต
ครูเบิร์ตใช่ป่ะ